ขอเจริญพรเจริญสุขสวัสดีครับบรรดาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็ทางอาตมาภาพพระพนมไพรพุทธสาโลวัดคีเล็กก็จะได้ นำธรรมะ ข้อคิดนำมาให้กับ พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ก็ เป็นโครงการของเทศบาลตำบลบ้านกลางก็คือหัวข้อว่าธรรมะ จิตใสใจสบาย อาจะเป็นข้อคิด หัวข้อธรรมหลักธรรมที่จะนำให้ สาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ในวันนี้จะเสนอหัวข้อ การอยู่ร่วมกันก็คือเรื่องศีลนะศีลนี่เป็น เบื้องต้นของมนุษย์โลกนะของคนทั่วไปต้องมีศีลห้า ศีลห้าที่เฮาท่านทั้งหลายได้รับกันถึงมื้อถึงวันก่อนเฮาจะทำบุญใหญ่อย่างกระจ่างเขาจะต้องรับศีลเพราะว่าทำให้จิตใจบริสุทธิ์ก่อน ศีลห้าก่อนท่านคงจะเข้าใจรับทราบกันก็คือปาณาติปาตาข้อที่หนึ่งก็เว้นจากการ ฆ่าทรัพย์ข้อที่สองปันอดินนาทานาก็เว้นจากการลักทรัพย์ ข้อที่สามก็กาเมสุมิจฉาก็เว้นจากการประพฤติผิดในกรรมเนาะผัวไผ่เมียมันเนาะอันที่สี่ก็คือมุสาวาทาก็ห้ามพูดปดหลอกลวง คือแก่คนอื่นได้รับผลเสียหาย แล้วก็ข้อห้าก็สุราเมรยะก็ห้ามดื่มสุราจะทำให้ สติ ฟั่นเฟือนนะสติสัมปชัญญะอยู่กับเนื้อกับตัวถ้าว่าข้อห้านี่ผิดแล้วก็ถึงสี่ข้อในส่วนมากก็จะผิดหมดเพราะว่าสติสัมปชัญญะมาอยู่กับเนื้อกับตัว ธรรมะข้อห้าข้อในศีลห้านี่นี่ ยังมีความสำคัญนั่นก็คือว่าข้อหนึ่งนี่เป็นประกันชีวิตหลักประกันชีวิต คือกับของเราต่างๆหลายได้ถ้าเราบ่ไปทำร้ายไผบ่ไปฆ่าไผ บ่ไปย่างไผไผก็ถึงบ่มาเนี่ยอย่างคือเฮาเพราะต่างคนต่างอยู่ก็บ่ได้อาฆาตพยาบาทก็บ่ได้ระแวงกันนะก็ลือถือว่าเป็นประกัน ชีวิตไปในตัวข้อที่สองนี่ก็อทินนาในลักทรัพย์นี่ก็จะประกัน ประกันทรัพย์สินนะเพราะว่าทรัพย์สินเฮานี่ก็บ่กลัวว่าต้องมีไผลักไผก็ถึงมาลักเฮาเฮาถึงไปลักไผเพราะเฮามีสินข้อที่สอง อย่างสมัยคนก่อนนี้เปิ้นบ้านเปิ้นจะบ่มีหัว ก็เปิ้นก็จะใจเกี่ยวกับ ธรรมะข้อสองนี่นะ เป็นพื้นฐานนะว่าต้องใจกฎหมายสมัยก่อนนะถ้ามีธรรมะข้อสองนี่ก็ประกันลักทรัพย์ ของเฮาไผ่บ่ถึงมาลักบ่ต้องไประแวงบ่ต้องไปห่วงอะไรอย่างข้อที่สามนี่ก็คือว่า กาเมนี่เป็นหลักประกันครอบครัวนะถ้าเฮามีใจเดียวรักเดียวใจเดียวผัวไผ่เมียมันนี่ก็ไผ่บ่ถึงบ่ต้องไปยุ่งกับไผ่บ่มีอัน อ่าข้อระแวงไผก็ถึงบ่มา อ่าทำร้ายในครอบครัวเฮาครอบครัวเฮาก็ถึงไปย่างไผเพราะฉะนั้นก็ ครอบครัวรับประกันครอบครัวปล่อยไม่โลกก็จะได้อยู่ดีมีสุขถ้าว่าต่างคนต่าง ของไผอยู่ส่วนไผส่วนมันเนาะอันนี้เป็นข้อที่สามข้อที่สี่นี่มุสานี่ก็ เป็นรับประกันสังคมนะถ้าเฮาบ่อู้ปดบ่ หลอกลวงอู้ไล่ไผบ่เป็นโต้ไผไปอู้ตังใด อู้อันใดก็ทำอันนั้นก็อันนี้ก็สังคมก็ได้เชื่อถือไปอู้ที่ไหนเปิ้นก็จะได้เชื่อได้ถือเพราะว่าเอาใจ รักข้อที่สี่คือการ พูดความจริงบ่อู้ปดหลอกลวงไผนะข้อที่ห้านี่ก็ เป็นรับประกันสุขภาพนะถ้าเฮาบ่กินสุราบ่ดื่มเหล้า ยาบ้ายาเมาต่างๆนานาที่สิ่งที่บ่ดีที่กินเข้าไปนั้น ก็ทำให้ร่างกายเฮามีโรคมีพยาธิโรคาหลายๆโรคที่เกิดจากอาสุราเมรยะจากเครื่องดื่มของเมาต่างๆนี้ ก็จะทำให้สุขภาพเฮาบ่ต้องได้เสียเงินไปรักษาโรงพยาบาลละเฮา จัดข้อที่ห้าได้นะอันนี้เป็นหลักประกันของสุขภาพนะฉะนั้นก็พื้นฐานธรรมะทั้งห้าข้อนี่ก็เป็นพื้นฐานของมนุษยโลก มนุษยธรรมที่เราจะต้องได้ใจกันฉะนั้นก็ ศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายก็นำไปเพื่อปฏิบัตินะถ้าเรามีข้อห้าในพื้นพื้นฐานนี้กฎหมายนี่ก็บ่ต้องได้ไปใจละเพราะว่ามันจะคุมหมดเลยข้อห้าหนึ่ง ฆ่าห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดปดพูดเท็จแล้วก็ห้ามดื่มสุราเมรัยน้ำเหล้านะทำให้สติฟั่นเฟือน ว่าลืมเนื้อลืมตัวนะอันนี้เป็นข้อประพฤติปฏิบัติของ เราท่านทั้งหลายจะทำให้ ท่านทั้งหลายนี้สบายอยู่ปกติอยู่สบายทำธรรมะจิตใส จิตใสจิตสบายตามที่หัวข้อของเทศบาลตำบลบ้านกลางนำมาก็จะทำให้ท่านทั้งหลายอยู่ร่มเย็นเป็นสุขโดยเฉพาะในยุคเศรษฐกิจยุคโควิดนี่ถ้ามีธรรมะมีศีลนี่เป็นเบื้องต้นก็จะทำให้สังคมเฮาอยู่สดีสบายฉะนั้นก็ฝากข้อคิดธรรมะ คือกับสาธุชนญาติโยมทั้งหลายได้นำมาเป็นแนวทางประพฤติปฏิบัติแล้วก็ไปใจจะได้ฮื้อศรัทธาได้อยู่ร่มเย็นนะอยู่แบบในยุคสบายยุคโควิดนี่ก็จะได้ บ่มีพิษมีภัยต่อกันนะฉะนั้นก็ขอฝากธรรมะถึงห้าข้อก็คือสิ่งห้านั่นแหละคือกับสาธุชนญาติโยมได้นำประพฤติปฏิบัติท้ายที่สุดนี่ก็ขอ อำนวยพรให้กับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายนะขอขอให้ได้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์พลานามัยแข็งแรงเพื่อได้มี สุขภาพมีอายุมีวรรณะสุขะประปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติให้ได้เหมือนกันทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร